เช้านี้ก็มาดูลูกกระรอกนะครับเนาะ เป็นลูกกระรอกแดงคิ้วขาว เพิ่งมากินมะม่วงเป็นครั้งแรกนะครับ เอาเจ้าแดงน้อยมา เจ้าแดงน้อยก็มานะครับ น่ารักมากเนาะ ดูไปดูมาก็เหมือนเจ้าแต้มนะครับเนาะ กระรอกแดงคิ้วขาวตัวนี้ ตัวเล็กๆนะครับเนาะ เป็นลูกกระรอกนะครับ ดู ดูเจ้าแดงน้อย <laughs> น่ารักจริงๆเลย ดูเขาดมนะครับเนาะ ดูน่ารักจริงๆเลยกระรอก ลูกกระรอกตัวนี้นะครับเนาะ ก็รังเขาจะอยู่ต้นสนนะครับ ตัวเล็กน่ารักจริงๆเนาะสวยงามมากเนาะ คิ้วขาวนะครับเนาะ ตัวน้อยๆน่ารักน่ารัก กระรอกปีนี้ มากินมะม่วงที่นี่หมดแล้วนะครับเนาะ ลูกกระรอกนะครับ ก็ประมาณสักเจ็ดแปดตัวนะครับเนาะ ประมาณนี้แหละ ก็มีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นส่วนเจ้าน้องเจ้าแต้มนะครับเนาะ แล้วก็ลูกเจ้าตัวเล็กยังไม่เห็นมานะครับเช้านี้ ไปแล้ว เจ้าแดงน้อยไปแล้วเนาะ นู่นนะครับเนาะ ไปเร็วมาก มีกระรอกแดงมาอีกหนึ่งตัวเนาะ ไปแล้ว ลูกกระรอกตัวนั้นก็ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โน่นไปแล้ว น่ารักมากเลยนะครับเนาะ กระโดดไปต้นไม้ต้นนนแล้ว มีกระรอกอีกตัวหนึ่งมาเนาะเป็นลูกกระรอกนะครับ ตัวนี้ก็น่ารักนะครับเนาะ ตัวนี้มาบ่อยแล้วตัวนี้ ตัวก็เท่ากันเลยนะครับเนาะกับ ลูกกระรอก คิ้วขาวตัวเมื่อกี้นี้ กระรอกพวกนี้ก็กำลังน่ารักนะครับ โน่นกระรอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็กินนานเลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ